กำลังใหม่ทาง หากระขวัดไปได้ครึ่งหนึ่ง โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็มาเปิดคลิปอยู่ที่เตาถ่านพี่น้องเอ้ย มานั่งอยู่เปทั้งเฮือนพ่อตู้คูณพี่แหละเพิ่นหักถ้าได้มาแต่บ้านพี่น้อง เพิ่นอาจจะคาเวียกทางบ้านพุ่นแหละ ก็เลยได้โอกาสมานั่งเปิดคลิปอยู่พี่ อันนี้สิเป็นเปทั้งแม่เฒ่าเพิ่นสานป้าไว้เนาะ เขาบ่จะม่ำแน่ พอได้นั่งอยู่ในห่ม มาเก่งกันเลยได้มาเปิดคลิปอยู่พี่เพราะมันห่มแน่พี่น้อง พอดีมาเห็นตั้งแต่วานนี้เนาะวานนี้ก็ มาเอาผลไม้เอาหยังอะไรมาให้เอื้อน้อยเพิ่นไว้ถมทาน พอดีมาตอนเช้านี่ก็มาพอดีเห็นเพิ่นถมถ่านหักสิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะเพราะวานเนี่ยเพิ่นก็ ถมทั้งเทิงเนี่ยแล้ว มามื้อนี้ก็มี เห็นเขาแม่เฒ่าค่ำแล้วก็ เห็นเอื้อเอ็นนาเพิ่นถมซอยเพราะว่าเพิ่นฆ่าลูกเอื้อน้อยก็ได้ เพิ่นฆ่าลูกบ่มีผู้เอาลูกแล้วแม่เฒ่าเอาซอย ตาวของแม่เฒ่าเพิ่นก็ควัดแล้วพี่น้องเอ้ยควัดได้หลายเติบแล้ว มีแต่สิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะว่าเพิ่นถมได้ฮอดไสแล้ว เปิดภาพมาทางนี้ก็สิเป็นหลังเฮือน พ่อตู้คูณพี่น้องเอ้ย ผู้เจ้าเพิ่นทันได้มาเตียงเพิ่นก็เก็บซ่อนกันไว้ ยังคาเวียกไปทางบ้านพุ่นแหละ พอดีได้โอกาสย่างขับมาแวะลิ้นนะ มันก็ มันแปลนมันเป็นตาอยู่พี่น้องก็เลยเข้ามา มีห่มมีเงาให้ส้น ทางนั้นก็สิ เอื้อหน้าเพิ่นถม ทานซอยเอื้อน้อยเอื้อน้อยคาเอาลูก ลูกเพิ่นเอวเพิ่นหยังก็เอื้อหน้าและซอยเพราะว่า ของเอื้อหน้าแม่น เพิ่นเริ่มขวัดปลาไว้แล้วเพิ่นทันได้หยิบกระสอบซื่อๆยังอีกขวัดตามมื้อแลงหรือมื้ออื่นก็น่าสิแล้วของเราก็ได้ มาแบ่งให้เอื้อน้อย เอื้อนาก็ ถมแล้วแล้วมา มื้อวานนี้ยังยังมาทางนี้ ทันได้แล้วกับขัง มาพอดีได้เอาผดมาให้เพิ่นเพิ่นก็ พอดีได้ใส่ ก็ยังเหลือหลายอยู่ผดกับพี่น้องเพราะว่า ตัดมาหลายวัน คิดว่าเพิ่นทันได้ถมจักดีแล แม่เฒ่าพาไปฮุบเอา ใบไม้ใบไม้แห้ง แล้วก็ผดมาปกก่อน มาก็พอดีเห็นปกหลายแล้ว ก็สิเหลือหลายเติบก็พอดีเอาไว้ใส่บัด มันลุมันหยัง บัดเวลาเราจูดแล้วมันสิยุบลง เอื้อยนาเราก็เห็นลัก ซัก ขัดบ่ให้ขี้เลื่อย ขี้เถ้าไหลลง อันนี้ตอก เฮ็ดซอยกันพี่น้องเอ้ย อ่า ยังได้ไม้แป้นจักได้ไม้แป้นมาใส่มาขัดไว้ แต่ละข้างแต่ละข้างนะต้องใช้ไม้เฒ่า เอาให้จัก ได้ไม้แป้นไว้หยัง อ่าสบายดีเด้อเอ้ยนาเด้อ
มาดี
สบายดีเอามาเฮ็ดซอยเอ้ยน้อยบ่
มาดี
โดย
เฮ็ดซะก่อน
เฮ็ดซอยเพิ่นพุ่นน่ะ <laughs> เพิ่นค้าลูกเขามาเฮ็ดซอย ยังทางหน้าน้อยหนึ่งอะทันในยังเฮ็ดใหม่อยู่ เมื่อวานนี้เพิ่นก็รดน้ำปะไว้ ตอนเช้าๆตอนแลงมาก็แม่เฒ่าพาถม พอดีมาซ้ำตอนเช้าอีกก็พอดีแล้วพี่น้อง เพิ่นทางแม่เฒ่าเพิ่นสิลงไปเบิ่งทางเตาพุ่นละ เพราะว่าเพิ่น สะถ่านปะไว้ แล้วก็ขึ้นมาเฮ็ดซอยเอื้อน้อยเพิ่นเฮ็ดตั้งแต่เช้าๆพุ่นแหละแม่เฒ่าก็ได้ แล้วล่ะพี่น้องทางนี้ก็ มาเมื่อวานนี้ยังทันได้แล้ว มามื้อนี้เพิ่นถมแล้ว
คืนนี้ก็โทรคืนนี้ก็โทรตีนแถวตีนมานี่
เมื่อคืนนี้ก็ถม
เนาะ
โอ้ พอดีแล้วเนาะ ได้จูดมื้อนี้แล้วเนาะ สายๆจักหน่อยจูดนั่นล่ะ อามาสิได้ไม้แป้นคือมีไม้แป้น
แถวนี้
หาเก็บมาแถวนี้ โอ้เอ้ยน้อยกะสบายดีเด้อเอ้ยน้อยเด้อ
สบายดี
สิหดน้ำบ่ ไปเอาน้ำบ่บัดนี้ เอาน้ำหดแต่เช้ามาเมื่อคืนนี่ก็เฮ็ดแต่เมื่อคืนนี่ ถมทั้งกลางคืนได้ผดมาละ ลูกนอนแล้วก็ถม
คืนมันหายทุกเว้นมันยาก
อืมลูกนอนแล้วก็ถมทั้งกลางคืน ลงมาทางเตาถ่าน แม่เฒ่าพี่น้อง แม่เฒ่าทำเป็น เก็บถ่านทั้งหลุมที่แหละ ทางเทิงเอ้ยนา สวยเอ้ยน้อย เอ้ยน้อยก็ย่างมาเอาน้ำทางพี่ ถ้าลงเอาน้ำกับพี่ได้นะแม่เฒ่าพี่ได้ถ้าลงเอาน้ำ ได้หาบเอาพี่น้องเอ้ย หาบเอาลองพลาดเด้อ คล้ายแต่มันแบบบ่เป็นอันนั้นเนาะเป็นหิน
เออ
ย่างสำบายแน่
ที่ประสาทเนาะ
หาบเอามันไก่
อืม
เราก็หาบขึ้นไป
แต่เช้านี่ได้หา เอาเงิน เออ
ทางแม่เฒ่ากะ เก็บถ่าน สบายดีเด้อแม่เฒ่าเด้อ
ได้ดี
เก็บถ่าน
เออ
สะไว้แต่เช้าแม่นบ่นี่
ถ้าแต่เช้า
เพิ่นสะเอามาป้าว่าให้ ไผมอด
เออไปมาเย็นก่อน
รดน้ำป้าไว้เนาะ รดน้ำมันสิมีประกายไฟเฮาสะออกมาใหม่ๆมันดับบ่เบิด เป็นสีรดน้ำตัวมันมีไฟปะไว้ ขวาดมานี่ได้จักสอบแล้วแม่เฒ่า ได้จักสอบแล้ว
ได้คิดหรอก
หาก็ได้เจ็ดสอบ
อันนี้ดีได้บ่คิดโต
มาครึ่งเตาแล้วได้มาสิบสอบแม่เฒ่าว่า
เดียวเด็ก
ก็สิยัง
อันนี้ที่ได้จะได้คิดโต
ข้างนั้นบ่
ทางนั้นฉันมั่ง
กำลังใหม่ทางนั้น หากะขวัดไปได้ครึ่งหนึ่ง
ได้ถึง
แต่นะก็สิประมาณคัดทาไม้เบิดก็สิประมาณสิบปลายนี่แหละ
เออ
เพราะว่ามันเป็นทางหัวมันแหละพื้นใหญ่
อันนี้ต้องเจอได้แล้วตาย
เฮ็ดทานก็สิมีโอกาสได้แต่น้ำตัวนี้แหละพี่น้องทั้งหัว
เช้าจังได้จะคุยแล้วค่ะ
สิบปลายขึ้นหลายต่ำ ให้สูงก็ย่านมันบ่ไหม้เบิด
ทางแล้วบอกว่าบอกทาง
ทางแล้ว ทางแล้ว กระสอบนี่มาแต่เฮือนเพิ่นบ่แม่เฒ่า มาแต่เฮือนบ่กระสอบ
ชอบนี่
แต่ดินใหม่บ่ได้ซื้อ
ซื้อล่ะ
ซื้อ
นี่จะได้ชอบจะหืด
อืม
มาเมื่อนั้นที่ชอบ
ซื้อซื้อมาแต่ทางใดแม่เฒ่านี่เพิ่นเอามาขายบ่
อันนี้นะ คือชอบเก้าเขา เออนั่นหาจีได้
เออเพิ่นเป็นสร้างเนาะเพิ่นเลยเก็บสอบไว้ขาย
อืม คือหาจีได้
สอบจักพันแหละ
เท่าไหร่ค่ะ
สอบละพันป๊าดตะ ค่าสอบอีพี่น้อง
อืมเท่าไหร่พัน
แม่นอยู่สอบละพันแต่ว่าเราซื้อพันหลายสอบบัดนี้
เท่าเก้า
ซาวสอบก็ซาวพันแหละ
ใช่ชอบชาวไทย
ซื้อสอบเก่า
ที่ชอบเก้า
เพิ่นเป็นสร้างคุมื้อนี้เพิ่นสิเก็บสอบไว้ขาย เพิ่นสิตัดแต่ทั้ง
แม่บอกเดี๋ยวที่ว่าน้องคุยไม่ไหว
เพิ่นสิตัดแต่ทั้งปากมันซื่อๆ บัดสอบ โตบ่อน เพิ่นขายสอบเขียวๆนะมันแพงบ่แม่เฒ่า
เลย ชอบชี
เขียวๆได้น้อยๆเพิ่นใส่ถ่าน
ชอบชีชีนี่ชอบง่ายเลย ง่ายถูก ชอบกาช้าหรือไม่ได้ย่างเลย
นอนพี่แล้วว่าคืนนี้แม่เฒ่า
คือดีนอนที่ได้คือ
นอนพี่จักคืนแล้วนอนพี่นะ
เออได้จองไม่ดี
สองคืนแล้ว <laughs> เผาถ่าน
จอง เราคือเลยเด้มืออื่นมือแรงกับมือแล้วมือแรง
มื้อแลงเมื่อพุ่น
นอนทุนแหละ
มาหลายมื้อแล้วเนาะปะทางพุ่น
มือมาจงมือเนี่ย
เที่ยวไปเที่ยวมาแม่เฒ่าก็คายแต่
นอน
ลูกหลานกายไปกายมาแหละพอได้เอาไปเอามา
เออพอดีไป ดีไปไปไกลมาลำลูกหลานนี่ละ คืนนี้เราจะมือค่ะ ทำเนี่ย ไปเอาอีเวนต์ ป้า ไม่ได้เลย เอ๊ะว่า ใครมีไม้เม็ดวิเวะยังมาชงขึ้นขึ้นชงขึ้นเลย
สองคืนใหม่เบิดป่ะ
ชง
พอดีไอ้แอนนาหลักขวัดปะ
ฮ่าฮ่า
<laughs>
ฮ่าโอ้ย
เมื่อโดนหลายแล้วบ่ท่าได้
เดี๋ยวมันแล้วควัดเมื่อวันนั้นก็มันควัดก็เลยได้สามโชบนึง นี่ว่าควัดช้าเด้อมันจะได้สามโชบนี่ มันไม่ละชะโลด
ทั้งหัวมันด้นใหญ่แน่มันก็สิไหม้ซ่าแน่พี่น้อง เดี๋ยวมันสิไหม้เบิดมันสิเป็นด้นใหญ่ ทางนี้สิเป็นด้นน้อยๆมันสิลามไปไวทางนี้
นี่ เออ
ตัวมันงามไม่เท่าสิเก็บไว้ ทางนอกมันยาวๆเพื่อเสียไว้ใส่ปากมัน ใส่ปากสอบ
นี่จะมีปะเรื่องหูนี่แหละ
สอบก็สอบซื้อ เพิ่นเอามาขายหรือจะไปเอาเองไม่เท่าสอบนี่นะ
อืม
เพิ่นเอามาขายบ่หรือจะไปเอาเอง
ที่หน้าเราจะเอา
เออเคยเคยซื้อนำเราอะ
เคยซื้อแหละ คือมันมีแต่เอ๊ะก็เคยซื้อในโชว์เก่านี่
โอ้
ไม่ได้ไม่ไปจะหึง ที่เด็กชายก็เคยซื้อโชว์เก่าเขาเขาโยงไว้เขาให้ เออแต่เอ๊ะนี่ก็ไม่มีได้ไป ไปแล้วไปชุดชาติประมาณ นี่ยาเฮือบ้านนั้นมัน คือจะชอบทานทิพย์ขึ้น ชามจีมันซื้อพายมันกินซื้อแต่ชอบชามจี มันซื้อ
ได้ฮอดบ่สองสอบไหมครับ ตัวมันเหลือนี่ <laughs> นี่ตัวน้ำเจ้านี่ฮอดบ่สองสอบ
ที่ฮอดดอก
บ่ฮอด
เรียนเขาคือ
สอบปลายเนาะ
คือเขาว่า
สามสอบก็ได้แต่แสนปลายกีบพี่น้องเอ้ย โหลดหนึ่งพอได้แต่น้อยเดียว
อืม ยังอยู่บ่ไผอ่ะ
เด้มีไพ่พร้อมบัดนี้
มีไผบ่คือจะหึงอ่ะ
เด้ แต่ว่าดับแล้วบ่จัก ทางเอื้อยนาเพิ่นก็ขึ้นไปถมซอยเอื้อยน้อยแต่เช้าพู้น ซอยเพิ่นถามเพิ่นว่า <laughs> ซอยเพิ่น
นอดอยู่ว่าไปใจ
สบายดีไหมเท้ากวาดผ่านต้นเช้าป่ะนี่
หมดแล้ว
สบายด
<laughs> ก่อน
ี
เออโอ้
โอ้ยควัดเจ้าดึก
<laughs> กัดแต่ดึก
<laughs> ที่เราไปชอบสะพานยังจะพาเอ้ยไปเจ้าเพิ่งสะพานก่อน แยกกันดีลูกโอ้มาหอดแล้วควัดพอมา
กดไปเรื่อยๆ คันสิปะท่าจนดับก็ได้อยู่แต่ว่าบางอันมันหักสิไหม้เบิดเป็นขี้เถ้า เราต้องได้ขวัดดับเอานำ สามสอบพอดี
สามโชค
<laughs> ได้สามสอบ
พอดีสามโชค
สามสอบปลายๆ
เฮ้ยยาหอยโอ้ยนี่ยังแม่งอยู่ให้ นี่ไปเลยครบที่เท้าอ้อโอ้ย
ระวังแต่โตมันทันได้ดับ คันทันได้ดับนี่เบิดในกระสอบนี่พี่น้อง <laughs> ถูกลมหน่อยหนึ่งเพราะว่าซอดไปแล้วกระสอบ
เออ อืม
ตัดออกบ่ตัวมันยาวๆสอบนั้นน่ะใหญ่ๆ
อืม
สอบใหญ่
จ้ะ
คือยาวกว่าหมู่
ยาวคือ <laughs> อีได้จะเอาเม็ดโลได้
เอาเบิดพันลุบ
จัดที่ก็แล้วทีนี้
ลุบเฮาแล้วเอาเบิด
ชมก็โชคง่ายนะ
ส่ำนี้มันยังใหญ่กว่าสอบเพิ่นเฮ็ดขายนั่นแหละได้
โชคก็ยังง่ายเยอะ
เขียวๆเพิ่นเพิ่นขายในตลาด สอบปูน
จัดจัด จะดูเอาทำนั้นสิโย
ปัดแต่เช้าบ่อยากให้มันแดดพี่น้อง
มันจะ
ป่านนี้ก็ยังแดดเลยแล้วนี่
ทำนี้ยังฮ้อนนะได้
ได้สามสอบ ปัดขับเช้า ยันแต่มื้อนอนพุ่นมื้อแลงมื้ออื่นก็อยากมาแต่เช้าแหล้ว อยากมาคอย
ไม่ว่าแล้วมาอีก นี่คือก็ มีไฟมีทานมีไม้เม็ดเลย ก็คือเลย
เช้าเพิ่นก็ฟัดตั้งแต่ เช้าๆฟัดของผู้เจ้าแล้วก็ไปซอยเอื้อยน้อยพี่น้องเอ้ย ไปเอาหลานซอยให้เอื้อยน้อยเอื้อยหน้าถมบัดนี้ สายๆมันจักหน่อยก็มาเฮ็ดของผู้เจ้า ยันทางนาก็บ่มีผู้เฮ็ดซอยเพราะว่าค่าลูกเพิ่นลูกเพิ่น เหี่ยวลูกเพิ่นให้ลางมือก็ได้ บัดมื้อใดลูกเพิ่นบ่อยู่ เฒ่าก็ไปซอย เมื่อคืนนี้ ลูกเพิ่นนอนเพิ่นก็ เฮ็ดทั้งกลางคืนเลยพี่น้องถมทั้งกลางคืนเพิ่นว่า ตื่นมาการมาก็เห็นก็พอดีแล้วก็แม่นความเพิ่น ยังแค่ทางหัวหน่อยหนึงเพิ่นกำลังถมกับเอื้อยแอนนาอยู่เดี๋ยวนี้ก็ได้ ตักน้ำไปหด เอาสำหรับคลิปนี้บ่าวเก่งก็สิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจรับชมรับเชียร์หน่อยเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ